ช่วง ฮา STREET ตอน วันฟอร์มทีม
ไปของไหมไหน
เฮ้ยเอากัดไปก่อนดิเฮ้ย
ตามไป
ไปทางนู้นน่ะเฮ้ย
ไปเร็ว เร็วของไหม
อะไรเฮ้ย
นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย
โอ้ยเหี้ยเบื่อจริงเลย
โอ้ยประชุมอะไรกันนักหนาเว้ย เลิกงานแทนที่จะได้กลับบ้านกลับช่องก็ต้องมานั่งประชุมบ้าอำนาจจริงๆเอามีอะไรก็ว่าไปเลยพี่
ทีนี้มันไม่ไหวแล้ว ในขณะที่พวกมึงนั่งกันอยู่เนี่ยนั่งคุยกันอยู่เนี่ยนี่เริ่มพูดแล้วนะนี่เริ่มพูดแล้วนะ
เรื่องอะไรอีกอะ
ในขณะที่พวกมึงนะคณะอื่นเขาเล่นกันโคมโคมวิลล่าดาราพระรามเก้าเจนติ้งมันเล่นกันโคมเราต้องมานั่งประชุมกันเนี่ยมึงคิดกันบ้างไหมเนี่ยหัวสมองมึงคิดกันบ้างไหม มึงคิด
พี่ผมจะได้รีบกลับเมียผมง่วงนอนแล้ว
แล้วใครมึงเอาเมียมา
ก็เลิกคาเฟ่มันต้องมาใช่ป่ะ
เรื่องครอบครัวก็เรื่องครอบครัวเรื่องงานพี่ก็งานพี่ professional หรือเปล่า
เอางาน ไม่ใช่ professional มึงเอามายุ่งทำไมกูคุยกันในคณะเนี่ยมึงพาเมียมา
เอา
พี่เรื่องครอบครัวก็เรื่องครอบครัวพี่ทำแทนหนูได้หรือเปล่า เออเวลา แทนหนูได้ไหม
เอาอกเอาใจอะ
วันนี้เนี่ยที่เรียกมาเนี่ยเพราะว่าร้านมันงดงดเพราะอะไร
พี่โทษผู้จัดการดิ
งดเพราะมึงอะแหละไอ้นุ้ยมึงเปิดตูดทำไมเล่นเล่นอยู่มึงเปิดตูดเนี่ยแล้วเจ้าของร้านก็ไม่ชอบอ่ะ
ก็คนดูเขาชอบ
เออก็หาป่ะล่ะแล้วที่ไอ้นั่นน่ะครัวแม่จะปีไอ้สีเอาหมาขึ้นมากระเด้าเนี่ยไม่ด่ามันมั้งอะ
โว้ยจริง
เขาเป็นตลกแกเขาหมดยุคเขาแล้วเขามาอาศัยกูแต่ก่อนกูเคยอยู่กับเขากูเคยเล่นเป็นลูกน้องเขาแต่นี้เขาไม่มีแล้วเขาหมดแล้วก็ไม่มีสภาพแล้ว ไม่ใช่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวกับว่ามึงอะวันนั้นเปิดตูดแล้วเขางดงานวันนี้
เปิดตูดแล้วคน
เอาเงียบ
เป็นไงผู้จัดการแจ็ค
คือผมมาผิดเองเพราะว่าผมไปคุยกับเจ้าของงานแล้วเขาเนี่ยไม่ยอมมาเสิร์ฟน้ำผมไปด่าเขาแม่เย็ดนะเขาก็เขาก็ คือผมผมตอนคำนี้แหละคำว่าแม่เย็ดเนี่ยคือผมมาแรงไป
แรงที่แรง
มันไม่ใช่แรงมันไม่ใช่แรงที่นั่นหรอกมันแรงที่นี่ด้วย
พลาด
มันแรงที่นี่ด้วย
พี่ผมเลยด่ามาเลย
ไม่เกี่ยวผู้จัดการแจ็คหรอกมันเกี่ยวกับไอ้นุ้ยเปิดตูด
โทษแต่คนอื่นไม่โทษตัวเองบ้างเลยเหรอ
กูขอเอาเมียมึงสักทีเถอะไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ผู้หญิงพี่ใจเย็นใจเย็น
เออขอเอาแบบถนัดถนัดสักทีกับมึงเลย
พี่นุ้ย พี่นุ้ยยอมได้ไงเนี่ยเป็นหนูเนี่ยไปเปิดคณะใหม่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วอะที่เขาจ้างอยู่ทุกวันนี้เขาจ้างพี่นุ้ยนะให้เหยียบขาขวาเข้าไปก้าวหนึ่งเนี่ยคนก็ตบมือเฮแล้วเนี่ย
โอ้ยพูดขนาดนั้นเดี๋ยวเขา
จริง
โอ้โหอวยกันถึงขนาดนี้
หาว่าพี่ เออ
โอ้โห
มึงมีอะไรมึงโผล่ไป
เมียมีพืช
แขกช้ำแล้วลง
คนมันหาหากูเล่นขยี้
ผู้จัดการครับ
โอ้ยนั่นก็เอาใจหัวหน้า
อะไรอะไรอะไร
ส่วนน้ำติดต่อมาบอกว่าไม่เล่นมุกไม่เอาไม่พูดได้ไหม
อ๋อเด็กไม่ชอบอ่ะดิ
ไม่ชอบครับ
เออเออ
เพราะเด็กไม่เก็ตว่าไม่เอาไม่พูด
ใช่ตั้งแต่สวนสยามแล้วเด็กไม่ชอบ
หน้าถอดสีเลย
หัวหน้าครับมีคนก็ถามผมมาตลอดว่าเอ้ยนี่มันมุกของหัวหน้าหรือเปล่า
เจสีหอในการจังหวัดราชบุรีเป็นนิสิตสวัสดิการให้ผมรักษาเจสีตาปฏิเจสีให้ขันฟังเงินไปสามหมื่นบาทสามตัวเป็นพี่น้องเงินผมสามหมื่นบาทผมไม่เอาเอาเอาอ่ะ
ทางสวนน้ำไลน์มาครับ
สวนน้ำอีกแล้ว
สวนน้ำบอกว่าไม่เอามุกหลวงปู่เข็มด้วย
สองมุก
หมดเลยคนนี้หมดเลย
ไม่มีอะไรเล่นละ
ไม่มีอะไรเล่นเลย
เอางี้ดีกว่านะถ้าไม่ใครไม่พอใจ แยกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยตั้งหน้าใหม่เลย
เฮ้ยพี่ไล่ใครอ่ะ
จัด
เฮ้ยมึงด่าใครเหี้ยด่าใคร
กูด่าออสกูด่าออสทำไมไอ้เหี้ยต่อยกูคนละหมัดไหม
เอาดิ
อ่ะแล้วมือกูเป็นก้อยกูต่อยกับมึงไหวเหรอ ไอ้เก๋าไอ้กัด
ผมออก
เออ
ผมออกแน่ผมก็ออกอึดอัดมานานแล้ว
เรื่องอะไรอึดอัดเรื่องอะไรพูดเลย
เนี่ยใช้ผมหาอุปกรณ์เนี่ยทั้งถาดทั้งพัดซื้อมาไม่เคยให้เงินพวกผมเลย
ของอาหารนั้นพี่
จัดให้เขาดู
แพ้แดดับดับ แพ้แดแดแดดับ แพ้แดแพ้แดแดแดแพ้แดแพ้แดแพ้แดพับพับพับ
อ่า
อีกชั้นหนึ่งอ่ะ
มีตีย้อน
ใช่
เออจะอยู่กับใครก็ไปเลย
ถ้าดูแล้วไม่รอดเดี๋ยวอะเล่นตลกแถมแก้ผ้าถ้ายังไม่ตลกพอเดี๋ยวอมไมค์ให้ดู หนูเป็นนักร้องก็ร้องเพลงบ้าบ้าอายอายอายเย่เข้าไปเลย
พูดแล้วเสียวแวบเลย
ไม่เป็นไรมึงไม่อยากมีชื่อเสียงไม่อยากลืมตาอ้าปากได้มึงก็อยู่กับมันก็แล้วกัน
อยู่กับเมธาดีกว่า
เออเชิญ
เต็มที่ก็แค่ซื้อ
เออชื่อเมียเฮียอะไรมันไลฟ์สดมึงต้องไปเข้าไปนั่งดูมันออกก็ไม่ได้ออกโดนด่า
ก็ใช่ไงตีสามเมาห้ามก็ไม่ฟังดื้อเนี่ยพี่
ใช่กูเถียงยังอ่ะ กูก็นั่งฟังอยู่เนี่ย
แล้วเขาเริ่มไลฟ์ตั้งแต่กี่โมง
โอ้โหทุ่มนึงอ่ะ
เออ
ไอ้ตลกเบาไอ้ตลกบางอ่ะมึงก็ได้ไป
เดี๋ยวสามสองคนไม่พอ เดี๋ยวหาเพิ่ม
เฮ้ย
รักและเคารพพี่ตลอดอยู่กับผมพี่อย่าไปอยู่ให้มันแบบมาดูถูกพี่มาเหยียดหยามพี่พี่เคยเป็นหัวหน้าเก่าเขามาก่อน
ขอพูดคำเดียว
ร้อนเงินอีกแล้วอ่ะ เนี่ยมาคำนี้เสียวจริงๆเลย เล่นทุกคู่สู้ทุกลีกเลยมึงเนี่ย จะได้มีตังค์ตัดสูตรไปเขาบ้าง
หนุ่ยพี่พูดคำเดียวกัน
เอาจะอยู่กับใครพี่มาเลยพี่มาอยู่กับผมพี่ผมให้พี่เป็นหัวหน้า
หนุ่ยให้พี่ที่เท่าไหร่
ผมให้พี่ เท่ากับตอนที่พี่ให้ผมที่ผมเป็นลูกน้อง
แสดงว่าหนุ่ยอมพี่แล้วสิอย่างเงี้ย
เอาแสดงว่ากูอยู่กับมึงมึงก็เคยอมกูมาก่อนใช่ไหม
ไม่พี่หักไว้เก็บไว้ซื้อกัญชาถวายพ่อแก
ติดหรือเปล่าสีถามจริงติดกัญชาปะเนี่ย
มันตีด
ไม่ใช่ดูดกัญชาเดียวนะตาลึกไปหลุมสนุกกระดูดม้าปะเนี่ยสี พี่แก่แล้วนะสีจะทำงั้นนะ ปาพี่สีอยู่ผมอยู่ผมไปให้เป็นหัวหน้าชูศรีเชิญยิ้มเหมือนเดิมพี่อยู่ผม
แต่พี่ไม่ชอบเขาอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
เขาบอกพี่พูดไทยอินไม่เป็น ถ้าพูดไทยอินได้นะผมจะอยู่ให้ค่าตัวเพิ่มค่าตัวพี่เลยดีกว่า จริงครับพี่ลองอ่า
อ่าลองพูดที่
ฝาหม้อ
หม้อฝา
อันนี้แกง หม้อฝาอบสตาร์เวลใบนี้ทำอาหารได้ไม่ว่าจะอบย่างนึ่งแกงอุ่นทอด
ถแก้วทนความร้อนสูงมีระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อยกหูเหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่มีบริการส่งฟรีทั่วไทยพร้อมรับประกันสินค้าด้วยนะครับสตาร์เวลหรูดีถูกทนใช้สตาร์เวล
ว้าว โอเคตอนแรกนึกว่าอ่านไม่ได้
แต่ตอนนี้อ่านได้แล้ว
เป๊ะเลยนะพี่
สีนั่งอยู่กับลงตลอดไป
ไม่เป็นไรพี่ศรีชอบที่ไหนอยากอยู่ที่ไหนก็อยู่แบบสบายใจก็อยู่ไปผมไม่บังคับอยู่แล้ว
นุ้ย
ยังไงพี่ก็คือครูบาอาจารย์ผม
แต่ยังไงพี่ก็รักนุ้ยเหมือนเดิมนะ
ไม่โอนแล้วสีไม่โอนแล้วสีพอก่อน
เออนะ
สีทิ้งช่วงนึงสี
อันนี้มันตั้งแต่อิสระเดือนเพ็ญแล้ว
ลุง
ลุงพ่อ
เคารพพี่หน่อยตลอดเลยผมจำได้ปะที่ผมอุ้มลูกไปหาพี่ตอนนั้น
เออ
นมไม่มีกินเลย
ใช่ใช่
แล้วบอกพี่หน่อยผมตกงานอยู่พี่หน่อยรับผมเลยแต่ตอนนี้อนาคตมันเริ่มดีแล้วไปอยู่กับผมไหม
ใช่ อ่า แบ่งเท่าเลยใช่ไหม
แบ่งเท่าทุกคนมีไอ้ชัยคนเดียวที่บอกว่าอย่าให้แบ่งเท่า แต่พี่หน่อยบอกแบ่งเท่า ไอ้ชัยหนวดเนี่ย
ใช้น้ำหวานใช้น้ำหวาน
เออไอ้หวานนี่แหละ
จำแม่นซะด้วยอาฆาต นุ้ยพูดก็มีเหตุผลนะ
อืม
ไอ้ลงกูก็อยู่กับมึงมานานนะ มึงก็อมตังกู
น้อย
นะ
นี่ใคร
เล่าเรื่องเล่ามุกพอกูเข้าไปมึงก็เอ๊ะต้องพูดไม่ต้องพูดอย่ารู้มากอย่ารู้มากนะหน้าเวทีเหมือนกันฉายตัวเดียวกูเก่งพอกูจะเข้าไปจับไม้หน่อยศอกกระทุ้งกู กันทุกวิถีทาง บอกกูเดินอย่างนี้ก็เอากูไปเดินตัวมึงนี่ทุกอย่างเลยนะแหม
เล่นแบบอิสระ
กูทนกับมึงมานานแล้วนะกูจะทนอยู่กับมึงอีกสักสองปีวะลง นะกูจะไม่เบาวะจะไม่เบาวะจะไม่เบาวะ ไม่เบาวะ ไอ้เหี้ย
คนจะไม่เชื่อคนจะ
ใจใจหายเลย
ไม่ต้องห่วงคนคนจะไม่ค่อยเชื่อถือใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็น
กูกูใจหายเลยอ่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้คนกำลังสับสนอยู่
เออ
เฮ้ยใช่พี่หน่อยเชิญยิ้มหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นครูมืด ถ้าเราไปขำเขาเนี่ยเราจะเป็นการลบหลู่ครูมืดหรือเปล่า
มีความจริงอ่ะ
เอาใช่อะสิครูบาอาจารย์
เขาน่าจะจำกูได้แล้วล่ะ
หน่อยหน่อยหน่อยอย่าท้อเมื่อกี้นี้ออสขำขำไหมลูก
ตกลงไปป่ะพี่
ไม่ไปไม่ไปอยู่จตุรงค์ดีมาก
ไม่ไปโอ้โห เราเคยเคารพกันอยู่แล้วมาหักกันอย่างนี้เห็นแก่เงินเดี๋ยวมาถอนงอกแม่งเลย
โอ้ยถอนเลยถ้าไม่กลัวเมื่อยแล้วก็
นะ
กูว่าโกนจะง่ายกว่ามั้ง
อืม
เออนี่ได้หน่อยเออนี่ได้หน่อย เออค่อยดีขึ้นนะ
โอเคไม่เป็นไรเอาแค่นี้ไอ้ไอ้ผู้จัดการเนี่ยมึงกูไม่เอาหรอก
อยู่นี่อยู่แล้ว
เออมึงอยู่ไปเถอะ
เงินอยู่นี่
เงินอยู่นี่พอตลกขึ้นเล่นปั๊บแม่งผู้จัดการก็เดินแอคขอเบอร์โทรศัพท์นักร้องคนอย่างมึงอะ
เอาไปเลยนะทั้งเดือนไม่ต้องเอาไปไหนเลย
เนี่ยแล้วยังไงแล้วกูต้องเล่นไงต่อ กูต้องอยู่กับมึงหรือกูต้องร้องไห้หรือยังไง เหี้ยส่งมาก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรด้วย ตัดมุกเงียบๆไอ้เหี้ย กูถึงไม่เอาไงตัดผู้จัดการเนี่ย พี่ศรีขอโทษนะอย่าหาว่างูงี้ออสอยู่กับพี่ป่ะ
ไปไปไป
ต้องไม่ไปก่อนลูกต้องไม่ไปก่อนต้องไม่ไปก่อน
ออสออสไปอยู่กับนุ้ยออสไปอยู่กับนุ้ยป่ะ
ไม่ไป เออ
เฮ้ย
บอกแล้วมันไม่มาหรอกไอเนี้ย อยู่พี่ศรีอยู่แล้ว
หยอดเพื่อน
มาอยู่กับนุ้ยเอานาฬิกาไปหนึ่งเรือน ตอนนี้เลยเอาตอนนี้เลย อยากรู้นะไอสัตว์ใครตัดสูตรให้มึงเนี่ยยี่ เอาเอาไปมาอยู่เนี่ย
ไม่ต้อง
อ้าวมึงได้ของไปแล้วอะ
ไม่ต้องทำไมอะ
เอาเมียพี่ไปด้วย
ไม่ต้อง
ทิพหายแล้วจบยากแล้วทีเนี้ย
ก็นั่นนะสิคะอาจารย์นุ้ยพอได้นาฬิกาปุ๊บก็ไม่เอาอะไรแล้วเลยนะคะเนี่ยน้องออส
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี